สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะเราก็มาตามต่อนะคะสำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ 16 กันยายนพศ 2567 นะคะมาตามสูตรสาวดำดูนะมาดูนะคะ สูตรสาวดำพารวยค่ะเลขเด่นในงวดนี้ 6053 นะคะ 6053 กับพิจารณาดูว่าท่านชอบหรือเปล่า ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะ ขอบคุณสำหรับที่รักทุกๆท่านนะคะที่เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะในช่องเย็นจิตพารวยค่ะ ฝากช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะ FC ที่รักทุกๆท่าน หากว่าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะขอบคุณ FC ทางช่อง ด้วยใจจริงค่ะ แนวทางในงวดนี้นะคะสูตรที่2นะคะ6053ค่ะสำหรับมาจับเป็นเลข3ตัวบนได้6 0 6 5 5 0 3 0 6 5 5 0 3นะคะ แล้วก็6 5 3 3 6 0 6 5 3 3 6 6 0นะคะ สำหรับเลข2ตัวบนล่างนะคะก็จะได้60 65 63 60 65 63นะคะแล้วก็05 03และ35 05 03และ35นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทีนี้เราก็มาดู เลขพระอาจารย์ประยูนนะคะพระอาจารย์ประยูน3ตัวบนค่ะ974 853 974 853และ174นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะมันเป็นแนวทางเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็มองผ่านเลื่อนผ่านถ้าเราชอบเราก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอทีด้วยนะคะ974 853และ174 2ตัวบนล่างมี53 74 79 53 74 79 95 95และ75พระอาจารย์ท่านนิมิตฝันนะคะท่านฝันว่ารถหายทะเบียนรถท่าน15 1853ค่ะ1853นะคะ ทะเบียนรถนะคะ1853ค่ะเลขหนึ่งไม่มีตูด <laughs> ไม่มีก้น <laughs> ไม่มี จะเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่มีฐาน <laughs> 1853ค่ะพิจารณาดูนะคะชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยค่ะนะคะแนวทางนะคะ มี โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ปู่ชัยภูมิค่ะ ปู่ชัยภูมิให้มาที่ 903 นะคะ 90375 90375 สองตัวบนล่างก็จะมี 90 93 03 นะคะ แล้วก็ 79 37 35 95 07 05 พิจารณาดูค่ะ ถ้าท่านชอบท่านก็จัด ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เลื่อนผ่านไป จะมีไหมในจำนวนในใบนี้มีถูกใจท่านหรือเปล่า ท่านก็พิจารณาดูเอาเองนะคะ ก็เรียนให้ท่านได้ทราบแล้วนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเย็นจิตพอดีก็บอกท่านเป็นประจำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติปัญญาของเราที่มีอยู่นะคะ ตัดสินใจตัวเองด้วยสติปัญญาว่า แนวทางตัวเลขนั้นมีเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะเป็นร้อยเป็นพัน เพราะฉะนั้นให้คิดนะคะว่าถ้าเรามีดวงบุญวาสนาถ้าบุญเราพาวาสนาเราส่ง ถ้าเรามีดวงซื้อตัวเดียวสองตัวก็ถูก แต่ถ้าบุญไม่พาวาสนาไม่นำส่ง กรรมดียังไม่สนองซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะคะ อันนี้เย็นจิตพูดด้วยความจริงนะ พิจารณาดูว่าเย็นจิตพูดจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าบุญพาวาสนานำส่งซื้อตัวไหนก็ถูก ถ้าบุญไม่มาวาสนาก็ไม่ส่ง ซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะคะ ว่ากันไปตามความจริงเนาะ <laughs> อ้าวทีนี้เราก็มาดูกันต่อ แนวทางจากแม่ย่าเขียวอ่อนรวบรวมให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 13 แล้วนะคะ 13 กันยายน พศ 2567 นะคะ แนวทางแม่ย่าเขียวอ่อนท่านให้มางวดนี้ท่านให้สองหางเลยนะคะ ท่านให้9 926 และ 073 926 073 นะคะ พิจารณาดูค่ะ วงกลมไปที่ 72 นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนแล้วแต่ท่านชอบนะคะ เราชอบหรือเปล่า เราชอบตัวไหนเราก็จัดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอยู่ที่ตัวท่านนะคะ ตัดสินใจอยู่ที่ตัวท่านชอบตัวไหนนะคะ หรือไม่ชอบสักตัวก็แล้วแต่ใจท่านอันนั้นนะคะเป็นสิทธิ์ของเราเนาะถ้าเราไม่ชอบเนาะ <laughs> อ่ะ พิจารณาดูกับ 926 และ 073 ค่ะ ปกติท่านก็ไม่เคยให้สองหางนะ งวดนี้ให้สองหางพิจารณาดูว่าเป็นพันพลือ <laughs> เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็พูดหยอกล้อกันบ้างนะคะ จะได้ยิ้มได้หัวเราะกันบ้าง 29 29 69 62 29 69 62 72 37 93 72 37 93 63 79 07 63 79 07 พิจารณาดูค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันที่13กันยายนพศ2566โอ้ย67คลิปวันนี้ลงให้วันที่13แต่เป็นงวดของวันที่16กันยายนพศ2567ท่านพิจารณาดูนะคะ ว่าท่านชอบหรือเปล่าในแนวทางตัวเลขในงวดนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้หรือยังอ่ะแคปนะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนรวบรวมให้นะคะเพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้ววันที่13พรุ่งนี้14 15อีก2วันเท่านั้นค่ะแล้วก็16นะคะ แคปเอาไปเลยค่ะ แคปเลยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วจ้า มา ปู่ในป่าช้าค่ะ โค้งสุดท้ายรวบรวมให้หมดเลยนะคะ โค้งสุดท้ายรวบรวมให้หมดเลยค่ะ ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยค่ะ สูตรเด็ดของสาวดำพารวยอ้าวลืมเขียนอีกแล้วลืมเขียนอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาดคำ <laughs> ขออนุญาตนะคะ อ๋ออันนี้ไงสูตรอันนี้เป็นสูตรของเย็นจิตพารวยโอเค แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> ไม่เป็นการเสียเวลาพิจารณาดูค่ะ ปู่ถมดินค่ะงวดที่แล้วของท่านก็เข้าเต็มๆนะคะ94นะคะ งวดนี้ท่านฟันธงให้ตามนี้นะคะปู่ถมดินให้มาครั้งแรก50 40 60ค่ะ ล่าง84เน้นๆเมื่อวานนี้ท่านให้มา58 73และ84เน้นตัวเดิม เน้นฟันธงให้ที่84ไม่ต้องกลับนะคะ84ไม่ต้องกลับท่านมั่นใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับ แนวทางในงวดนี้นะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ แคปแล้วยังคะ แคปหน้าจอแล้วนะโอเค โค้งสุดท้ายเลยลงให้ รัวๆเลยนะคะให้รัวๆเลยค่ะปู่ถมดินค่ะ แคปนะคะแคปนะคะปู่ถมดินค่ะ อย่าลืมแคปค่ะปู่ในป่าช้านะคะ สูตรเย็นจิตพารวย มาตามต่อกันนะคะ FC ทุกท่าน ปู่ชัยภูมิค่ะ โค้งสุดท้ายเย็นจิตให้รัวๆเลยนะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนโค้งสุดท้ายค่ะ รัวๆให้เลยนะคะโค้งสุดท้ายแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ให้มาแล้วรัวๆให้เลย ให้เลยรัวๆนะคะ พระอาจารย์ประยูนค่ะ ให้ โค้งสุดท้ายนะคะ รีบเลยค่ะรีบเลยนะคะรีบเลยนะคะอ่ะรีบเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ ปู่ถมดินค่ะ โค้งสุดท้าย ท่านแคปเอาให้ทันอยู่นะคะเย็นจิตว่าท่านต้องแคปทันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มานั่งรอลุ้นกันนะคะ รอลุ้น